สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ ต่อชวนชมแบบ นั่งแท่นนะครับ ขั้นแรกก็เตรียมอุปกรณ์นะครับผมก็มีมีด อันนี้ซื้อมาจากโลตัสนะครับ แล้วก็มารับเอา เล่มหนึ่งก็ไม่ถึง100ครับ30 กว่าบาท ก็ นี่ครับ ถุงพลาสติกเอามาตัดเป็นแผ่นๆ ก็มี ม้วนฟิล์ม อันนี้ เอาไว้ใช้ กรณีฉุกเฉิน ก็ใช้ถุงพลาสติกเป็นแผ่นนะครับ เอาที่มัน ไม่หนามาก ถ้าเป็นถุงเซเว่นถุงหิ้วเซเว่นก็ได้นะครับยิ่งดีเลย ก็มีต้นตอครับเตรียมต้นตอมา ปั๊บ นั่งแท่น ครั้งแรกก็ตัดก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับมีผ้าด้วย ไว้เช็ดเวลาตัด หนึ่งครั้งมันจะมีพวกยางมันออกครับ ก็ตัดอีกทีหนึ่ง ให้ยางมันออกมาสักพักหนึ่ง เช็ดมีดนะครับอย่าลืม เอา เดี๋ยวผมต่อกำแพงเศรษฐีแล้วกันต้นนี้ เอากิ่งแม่มา ตัด อันนี้คือกิ่งพันธุ์ที่เราจะนั่งนะครับ นี่จะเป็นตา ที่มันจะแตกออกมาแบบนี้นะครับตาของมันก็คือถ้าเราเด็ดใบออกเนี่ยเด็ดใบออกก็คือตาครับ นี่ ใช้ประมาณสัก 2-3 ตาขึ้นไป ถ้าตาเดียวเดี๋ยวเผื่อมันบอดเดี๋ยวมันจะไม่แตก นี่ครับ1 2 3โอเค จะไม่ต้องให้ยาวมาก วางตอนวางนะครับเดี๋ยวจะกลับหัวกลับหางนะครับดูให้ดีนะครับ นี่เตรียม ท่อนที่จะนั่งแล้ว แล้วก็มาดูที่ต่อ หันไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็วางเลยครับ วางแล้วแล้วก็ใช้ ถุงพลาสติก ครอบ ใช้ของผมใช้เชือกฟางนะครับ ก็ถ้าเป็น ไอยางวงก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดมันร้อนๆเดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อน ครอบไปแล้วก็ใช้นิ้วกดเบาๆนะครับใช้มือลูบลง ครับ เนี่ยนะครับ ใช้เชือกฟาง
มีจริงครับคือผมคงพูดอะไรได้ไม่มากนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการสืบสวนนั้นถูกต้องครับเราก็คงจะต้องเริ่มสืบสวนจาก
เสร็จแล้วครับ
พยานที่เราพบก็คือ
ก็เอาไว้ในร่มนะครับ
นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการซักถามก็ดี
พอ สังเกตดูว่าจะมีกิ่ง
การสอบปากคำพยานการ
ตามันแตก ถึงแกะออกครับ ถึงแกะถุงพลาสติกออก
สิ่งที่คุณหนุ่มได้ถามเมื่อสักครู่แล้วก็คง
ครับ